สวัสดีค่ะ และนี่คือระบบหมุนเวียนโลหิตค่ะ ก่อนที่พศจะไปเรียนรู้การทำงาน เรามารู้จักส่วนประกอบกันดีกว่า ไปจ้า Superior Vena Cava นำเลือดจากส่วนหัวและส่วนบน และ Inferior Vena Cava นำเลือดจากส่วนล่างของลำตัวเข้าสู่เอเทรียมขวา เมื่อบีบตัวเลือดไหลเข้าสู่เวนทริเคิลขวาโดยผ่านลิ้นไตรคัสปิด เวนทริเคิลขวาจะบีบตัวและส่งเลือดเข้าสู่พัลโมนารีอาร์เทอรี จากนั้นพัลโมนารีอาร์เทอรีลำเลียงเลือดไปยังปอดทั้งสองข้างเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส พัลโมนารีเวนนำเลือดจากปอดทั้งสองข้างเข้าสู่เอเทรียมซ้าย จากนั้นเอเทรียมซ้ายจะบีบตัวและส่งเลือดเข้าสู่เวนทริเคิลซ้ายโดยผ่านลิ้นไบคัสปิด เวนทริเคิลซ้ายรับเลือดจากเอเทรียมซ้ายเมื่อบีบตัวเลือดไหลผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาเข้าสู่เอออร์ตา แล้วเอออร์ตาก็แตกแขนงแยกไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลก็คือการทำงานของหัวใจ ปังแบบปังมาก ปังไม่ไหวแล้ว ปังแบบปังปุริเย่
커지는 삐삐삐 빨라지는데 너답지 않게 삐삐삐삐 거려 나를 볼 때.